เดินเกมแล้วเอาลูกตัวเองถูกประหารชีวิตตัวเองก็ติดคุกอยู่บ้านสมมตินะ ท่านจะคิดยังไง เกมของทักษิณในรอบนี้ ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ทั้งหมด มันเกิดขึ้นจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำใครทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดี <coughs> หุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ก็คงจะมาพูดเรื่องของทักษิณทำไมก็ต้องมาแย่งตั้งรัฐบาลอีกยังไม่เข็ดยังไม่หลาบยังไม่จำอีกเหรอ นะฮะเศรษฐาทวีสินไปคนหนึ่งละอุ๊งอิ๊งเสร็จคราวนี้ยังมาแย่งตั้งเจ้าชัยเกษม นะมาเป็นนอมินีมาเป็นเครื่องมือ นะครับในการเดินเกมของเขาเจตนาเพื่ออะไร
อย่างแรกเลยนะคะก็ด้วยความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะดิฉันขอน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ว่าในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะก็ขอยืนยันค่ะว่าขอยืนยันความ บริสุทธิ์ใจนะคะความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ตั้งใจจะทำเพื่อประเทศตลอดมานะคะไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไปดิฉันเอง ไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลยนะคะก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้งว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอ นั่นก็คือชีวิต ของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือน ดิฉันตั้งใจจริงๆนะคะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่า จะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้น ไว้ให้ได้นะคะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลัน นะคะเราก็ต้องมาช่วยกันค่ะทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่าย รัฐบาลเองฝ่ายค้าน นะคะประชาชนเองทุกๆคนก็ต้องมารวมใจกันค่ะสร้างเสถียรภาพ ทางการเมืองของเราให้
โนสวัสดีครับ
มีนัดกับไว้กับทางท่านหัวหน้าครับครับ
มาขอ สดใสจังเลยค่ะออร่านายกคนใหม่หรือเปล่าคะเนี่ย
นี่ เลขาพัก เดี๋ยวขอไปพบท่านหัวหน้าก่อนเนาะ
อย่างอย่างเงื่อนไขที่ทาง
ดีนะ
คุณผู้ชมเนี่ย จากที่ทำการพรรคกล้าธรรมนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลเข้าไปแล้วครับภูมิใจไทยเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ เราคุย นะคะ ค่ะ ที่ปชนดีใช่ไหมคะ
น้องสิงห์ครับได้ได้พูดคุย กับคุณอุ๊งอิ๊งหรือยังครับท่าน มีการจะไป
ครับพี่น้องพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องสื่อมวลชนที่รักนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ พวกเราทุกคนซึ่ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้มา รวมตัวกัน เพื่อที่จะ แสดงความพร้อมในการที่จะร่วมกัน จัดตั้งรัฐบาล ชุดต่อไป เพื่อที่จะทำให้ ปัญหาของประเทศได้รับการแก้ไขและคลี่คลาย โดยเร็ว ทำให้การขับเคลื่อน
หลังจากที่ ทักษิณกลับมายังประเทศไทย ส่งเศรษฐาทวีสิน โดนข้อหา ทุจริต นะครับ เชิงประจักษ์ ที่สำคัญก็คือ เป็นการขัดจริยธรรม โดยไม่เป็นผู้สุจริต เชิงประจักษ์ข้อหาเดียวกันเนี่ยอุ๊งอิ๊งโดนเหมือนกัน เศรษฐาไปตั้งพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรี แต่นี่เดียวนะตั้งพิชิตชื่นบานนะ อุ๊งอิ๊ง โดนกรณีคลิปหลุด พ้นจากตำแหน่ง นะครับท่ามกลางกระแสข่าวถุงขนมถุงขนมถุงขนม ห้าต่อสี่ สุดท้ายสองคนเปลี่ยนใจ นะครับก็เลยเป็น หกต่อสาม นะครับแต่เรื่องนี้ยังไม่จบนะที่ศาลรัฐธรรมนูญผมเรียนว่ายังไม่จบนะยังมีต่ออีก นะครับคงจะมีต่ออีกต้องจับตามองให้ดีฮะ ว่า จะมีการรับถุงขนมหรือไม่ และถ้าสมมติมีจริงนะครับ ตามที่มีกระแสข่าวเกิดขึ้นเนี่ย คนที่รับไปจะต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง คงไม่จบธรรมดาเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้นะทักษิณทำทุกอย่างวิ่งทุกอย่างเพื่อจัดตั้งรัฐบาลออกตัวเองแสดงตัวเองแสดงอิทธิฤทธิ์เองไปประชุมเองไปสั่งการเอง แถลงข่าวเองวางหมากเองเหมือนอะไรฮะ เหมือนในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหมือนทุกอย่างเลย จะปลดผบตรนะครับจะยืดตำรวจมาให้ได้ นะเพื่อจะได้ตัวเองจัดโผตำรวจจะได้มาอยู่ข้างตัวเอง จัดโผเอง ทั้งที่เสียงในกรรมการตำรวจไม่พอทำทียึกยักจะย้ายผบตรเข้ามาอ้างเรื่องบ่อน นะ มีการจับบ่อน นะของทางฝั่งพรรคน้ำเงินนะมีการเร่งให้ ดี เอส ไอ ใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ไปจับเรื่องของเขากระโดง เพื่อให้ อนุทินนั้น นะขาดคุณสมบัติ เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแต่ประเด็นเขาทำทำไมในขณะที่ เศรษฐาก็ไปคนหนึ่งละ ลูกเขาในไส้แท้ๆเนี่ย ไปแล้วนะ เรียบร้อยและยังต้องถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอีก นะครับ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งกรณีทรยศชาติอีก นะครับในหมวดสามในรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สิ่งที่ตามตามมาคืออะไร คนเป็นพ่อ ทำกับลูกแบบนี้ได้ยังไง เกมที่เขาเดินเนี่ย นะเขาคงคาดหวัง คาดหวังว่าพอตั้งรัฐบาลได้เรียบร้อย พอคำพิพากษา วันที่เก้า กันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ถ้าหนีก็หนีไป แต่ถ้าหนีไม่ได้ นะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ หนีไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าศาล ไม่ให้พาสปอร์ตตอนนี้ถึงแม้ว่าคดีหนึ่งสองยกฟ้องไปแล้วต้องรอ นะครับ คำพิพากษาอีกสิบห้าวัน พอรออีกสิบห้าวัน นะฮะ <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือต้องทำเรื่องขอพาสปอร์ต คืน แต่ขณะที่ผมทำคลิปเนี่ยยังไม่ได้พาสปอร์ตคืนออกไปไหนก็ลำบาก นะครับออกไปไหนก็จะไม่มี หลักฐาน นะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญ ประเด็นที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับก็ทำเพื่ออะไรโอเค ชัยเกษมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เป็นแล้วยังไงต่อโอเคก็จะให้รัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรม ออกระเบียบ ให้ บ้านเป็นเรือนจำถ้าศาลจำคุกนะเดินว่าจำคุกก็จำคุกฉันก็ออกระเบียบบ้านให้เป็นเรือนจำ ฉันก็ไปอยู่บ้านฉันอายุเกินเจ็ดสิบปีแล้ว ก็เอาบ้านของฉันบ้านจันทร์สองล่าเป็นเรือนจำ ใครจะทำอะไรฉันได้เอ เขาทำได้ไหมทำได้ทำได้ ทำแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ ก็คงสร้างความขุ่นเคือง <laughs> อย่างมหาศาลเกิดขึ้น และประชาชนคงได้เห็นหูตาสว่างมากขึ้น นะครับนี่คงปฏิเสธไม่ได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ต้องสงสารลูกทักษิณอย่างอุ๊งอิ๊งเด็กอายุสามสิบกว่า มาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ นะครับ โอกาสอยู่ในประเทศไทยถาวรเนี่ยยากมากเลยเพราะคดีนี้ถ้ามีการกระทำความผิดจริงและปปช.ตั้งกรรมการสอบเรียบร้อย กองปราบสรุปสำนวนเรียบร้อยเนี่ย มันถึงขั้นประหารชีวิต นะครับถ้าเป็นลูกท่านเนี่ย เดินเกมแล้วเอาลูกตัวเองถูกประหารชีวิตตัวเองก็ติดคุกอยู่บ้านสมมตินะ ท่านจะคิดยังไง เกมของทักษิณในรอบนี้ ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ทั้งหมด มันเกิดขึ้นจากกรรม กรรมที่เกิดจากการกระทำใครทำกรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรม ตามนั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ